วันนี้วันดีพามาทำสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตนะคะทำไม่ยากเลย เอาสตรอเบอรี่มาล้างแล้วก็หั่นแล้วก็เช็ดให้แห้งขั้นตอนแรก แล้วเราก็ต้มน้ำร้อน แล้วก็เอาช็อกโกแลตไปวางบนหม้อน้ำร้อนให้มันละลายพอละลายเสร็จแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ไปชุบแล้วก็วางเรียงกันแบบนี้นะคะ อย่าให้ติดกันเพราะพอแห้งแล้วสตรอเบอรี่จะหัก แล้วก็ทำขั้นตอนเดียวกันกับช็อกโกแลตสีดำนะคะทำขั้นตอนเดียวกันแบบเดียวกันพอทำเสร็จก็มาวางเรียงๆกัน ให้ได้ระยะไม่ติดกันแบบนี้นะคะ แล้วพอช็อกโกแลตแห้งก็เอาไปใส่ในตู้เย็น เพราะว่าพอเราเอาออกมาทาน มันก็จะอร่อยหวานกรอบเหมือนขนมที่เราได้ทานจากร้านอาหารหรือซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต ขั้นตอนทำไม่ยากค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็เสร็จแล้ว ลองทำนะคะสำหรับคนที่ชอบทานสตรอเบอรี่แล้วบางครั้งสตรอเบอรี่ไม่หวาน แต่ถ้าเราทำแบบนี้จะอร่อยมาก ความหวานของช็อกโกแลตผสมกับความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นิดหน่อย ลองทำนะคะจะ